สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย วันนี้ผมพาทุกท่านมาวิ่งอีกเช่นเคยครับ มาวิ่งออกกำลังกายกัน ยามเช้า วันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มิถุนายนครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ มาวิ่งตอนเช้าๆกัน ตอนนี้ฟ้าเริ่มสาง ตีห้า เศษๆแล้วครับ มาวิ่งออกกำลังกายกันครับ นี่ รถเริ่มมีวิ่ง บ้างแล้ว ต้อง วิ่งชิดขอบทาง อากาศเย็นสบายๆครับ วิ่งวันนี้ มีเสียงเขียดร้องด้วย ตอนนี้ วิ่งได้ สี่กิโลเมตรแล้วครับ ตั้งแต่เป็นโควิดมา เกิดโรคระบาดโควิดขึ้นมานี่ ผมวิ่งใส่หน้ากากตลอดเลยครับ ไม่กล้าถอดหน้ากาก กลัวๆครับ อันตราย ต้องใส่หน้ากากวิ่ง เหนื่อยหน่อย แต่ก็ทนเอาครับ เพื่อความปลอดภัยของ ตัวเราเอง ว่า เหลืออีกหนึ่งกิโลเมตร เอาละครับ วันนี้ผมวิ่งได้ครบห้ากิโลเมตรแล้วครับสำหรับวันนี้ สำหรับคลิปนี้พาทุกท่านมาวิ่งออกกำลังกายกันตอนเช้า เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงครับ พอได้เหงื่อ ให้เลือดลมสูบฉีดนิดหน่อย ก็เอาละครับวันนี้ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ร่ำรวยเงินทอง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ